สวัสดีครับ ผมดอสไม้ใบนะครับ ต้นไม้สวยคุ้มค่าราคาเกินคุ้ม จนคุณโดนใจ วันนี้ส่งต้นไม้เจ้าใหญ่อีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ารายละเอียด มันจะมีอะไรกันบ้างไปดูครับ และนี่แหละครับ ไปอีกหนึ่งคันรถนะครับ รอบหน้าจะเป็นรถของใครครับ ไปตามชมกันเลย ผมดอสไม้ใบจำๆเลยจ้า พอปิดไปแล้ว